มีทางบ้านถามมาว่า ทำไมเราต้องอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่เจ้ากรรมนายเวรคือพญามาร แล้วเราทำไมอุทิศบุญกุศลให้ เขาก็ยังไม่เลิกเบียดเบียนเราคะ คุณโยม คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ความหมายมีนัยยะสองระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือว่า คนที่เคยมีกรรมผูกพันกันมาเนี่ย เช่น ชาติใดชาติหนึ่งในอดีต เราอาจจะเคยไปรังแกเขา เขาอาจจะเคยมารังแกเราเนี่ย เลยมีกรรมผูกพันกันมาเราก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วบอกว่า เออ เลิกจองเวรกันนะ แล้วแล้วกันไปเนี่ย นัยยะที่สองคือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นพญามาร คือเป็นผู้สร้างกฎแห่งกรรมขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย คำถามที่คุณโยมถามคือนัยยะนี้ แต่คนส่วนใหญ่ที่อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาคิดถึงนัยยะแรกมากกว่านะ นัยยะที่สองน้อยคนจะไปคิดถึงขนาดนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอุทิศส่วนกุศลเราอุทิศให้กับ นัยยะแรกคือคนที่เคยสร้างกรรมผูกพันกันมาในอดีตชาตินับชาติไม่ถ้วน ให้เป็นอโหสิกรรมกัน แล้วเลิกจองเวรเลิกผูกพยาบาทกันเนี่ย เราจะได้ปลอดโปร่ง แล้วก็ผ่องแผ้วสามารถทำความดีได้ด้วยความสบายใจ เจริญพร